หากคุณกำลังมองหาร้านขายของเล่นอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้าน Toyforever ของเล่นเพื่อคุณตลอดกาล มีทั้งของยอดฮิตอย่างเข็มขัดแปลงร่างจากมาสค์ไรเดอร์ หุ่นยนต์และอุปกรณ์แปลงร่างจากขบวนการซูเปอร์เซนไต แถมยังมีไอเทมแปลงร่างจากซีรีส์อุลตร้าแมนให้ได้จับจองกันแล้วที่ Toyforever ถ้าหาไม่เจอแล้วก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม 7 รีวิวทอยคนเดิมนะครับ และเราจะมารีวิว DX Kabuto zector ครับ หรือเข็มขัดแปลงร่างของ Mask Rider Kabuto นั่นเองนะฮะ ลูกเล่นจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ ครับผมก่อนจะแปลงร่างนะครับ เจ้าตัวคาบูโตะก็มีลูกเล่นของตัวเองด้วยนะฮะ มาลองดูลูกเล่นของเขากันเลยนะครับกางปีกออกนะฮะ ชวิง detail ด้านในนะครับ นี่ ทำออกมาสวยเลยนะครับ เรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะฮะเห็นไหมครับ ลงมาหมดนะครับนี่ตะกงตะแกรงนะครับ โอเค ก็มาลองกดปุ่ม 1 2 3 กันดูนะครับ นี่เลย 1 2 3 นะครับว่าจะมีเสียงอะไรนะฮะ จริงๆเราสามารถจะกดปุ่มเดียวก็ได้นะครับหรือจะกด1 2 3เรียงก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะฮะ ถ้าเรางอเข่าขึ้นนะครับก็จะมีเสียงนี้ด้วยนะ โอเคนะครับส่วนตัว Clock Up อย่างที่รู้กันครับใน DX ไม่มีนะครับเป็นพลาสติกโล่งๆนะครับถ้าอยากได้ Clock Up CSM นะครับผม CSM มี Clock Up ให้เล่นนะฮะโอเคครับผมเราก็มาเริ่มแปลงร่างกันเลยนะฮะ ใส่เข้าไปนะครับตามร่องเลยนะฮะส่วนปุ่มสีแดงตรงนี้เป็นปุ่มปลดล็อกเพื่อดึง sector ออกนะครับหรือเจ้าตัวด้วงนี่แหละนะฮะ โอเคครับมาเริ่มกันเลย แปลงร่าง มาลองกดปุ่มตรง 1 2 3 ดูนะครับดูว่าจะมีเสียงอะไรไหมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในร่างของ Mark Form อยู่นะครับคือร่างที่มีแต่เกาะนะครับมีแต่เกาะเต็มไปหมดเลยครับมีทั้งเกาะเสม็ดเกาะสมุยเกาะโอ้อย่าเล่นเลยดีกว่านะครับ เป็นเสียงของเกราะนะครับกระทบกันกรึบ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 นะฮะก็เวลาการเคลื่อนไหวของเจ้าตัว Mark Form นะครับอย่างว่าครับคือมันจะช้าอย่างหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ไม่สามารถจะ clock up ได้ด้วยนะครับเวลาเดินไปเกาะมันก็กึกกักกึกกักกึกกักนะครับก็คงจะเอาเสียงนั้นมาใส่ตรงนี้นะฮะ ลองฟังดู ก็มีความคล้ายนะต่อไป cast off ครับผม cast off Chain Beetle นะฮะต่อไปครับผม 1 2 3 Rider Kick นะฮะ Rider Kick ลูกเล่นสุดท้ายครับก็คือ Put On นั่นเองนะฮะ แล้วก็ถอด sector ออกครับโดยการกดปุ่มตรงนี้ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับลูกเล่นของ DX Kabuto Zecter นะครับหรือเข็มขัดแปลงร่างของ Mask Rider Kabuto นะครับถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไม่อยากพลาดคลิปใหม่กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะและก็หากใครสนใจนะครับมาคุยกันที่เพจ7รีวิวทอยผ่านทาง Facebook ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ next review ครับสวัสดีครับ แปลงร่าง Cast off Rider Kick